มาครับการปล้ำคู่ปรับในตำนานวันนี้นะครับ เป็นคิวของฝั่ง SmackDown ยุค Ruthless Aggression กันบ้างนะฮะ การปล้ำเจอกันระหว่าง Eddie Guerrero ครับ กับ JBL คู่นี้ก็จะมีประเด็นกันในช่วงปี 2004 นะครับ เปิดตัวออกมาก่อนแล้วฮะ JBL วันนี้เอารถมาไม่ได้นะครับ ทางเปิดตัวมันยกสูง สนามไม่ได้เป็นสนามปี 2004 นะครับ เป็นสนามปี 2002 นะ ก็เลยจะเป็นทางเดินลาดแบบนี้ครับ ปกติ 2003 2004 นี่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทางเรียบๆนะครับ ไม่มี slope แบบนี้ เดินมาโปรยเงินมาด้วยครับ มีเต้น มีเต้น มาแล้ววันนี้เรารับบทเป็น Latino Heat ครับ Eddie Guerrero นี่มาพร้อมกับเข็มขัดแชมป์ครับ แล้วก็เป็นเจ้าของแชมป์ Undisputed ด้วยนะฮะ แชมป์เส้นนี้ เป็นแชมป์ WWE ฝั่ง SmackDown ยุคเก่าครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเข็มขัดที่สวยที่สุดหนึ่งในนะครับ หนึ่งในเข็มขัดที่สวยที่สุดใน WWE นะ วันนี้ทำหน้าที่ป้องกันแชมป์ครับ คู่นี้ก็เป็น iconic ใน SmackDown ยุค Ruthless นะครับ
Not going to be any
ชูเข็มขัดแล้วครับ กรรมการชาลส์โรบินสัน โอ้โห
Byron, the undisputed championship is on the line here.
ไซส์ต่างกันเลย โอ้โห เข้ามาโดน ถีบเลยครับ
The title has one of the richest histories in our business.
JBL ถีบก่อน
The champion is representing quite a legacy here tonight.
จับยกขึ้น แบกครับ
Yeah,
JBL ตัวใหญ่กว่าเยอะเลย
WWE Championship
โยนทิ้งไป
and the World Heavyweight Championship
ลากคอเอ็ดดี้ขึ้นมาตกครับ
one championship. And like the title implicates,
หลบได้ dropkick สิ
disputing who is at the top when you carry that hardware around.
รออะไรล่ะครับ กระทืบแขน
So what's the move against a guy whose mantra is lie, cheat, steal?
มาเล่นงานแขนต่อ ครับ รอบนี้กระทืบ มือ
Grow an extra pair of eyes in your head for a start.
กระทืบข้อมือครับ
Always looking for the angles, and more often than not, he finds them.
กระทืบอีกทีนึง
You really do have to fight a war on two fronts against Latino.
มาเล่นงาน ศอกกระแทกหน้า ลากคอ JBL ขึ้นมาครับ แล้วก็จับยกขึ้นเสยฮะ
Purpose. Bradshaw struggling to defend himself.
เดี๋ยว
This is what it feels like to run into a competitor like Eddie.
จะ ข้ามเชือกไปอ่ะ JBL ลุกขึ้นมา จับเฮ้ย จับไม่โดน โดนต่อยเลย
Oh, look at this.
โอ้โห
Out to the apron.
โดนจับยกขึ้น
Oh, my goodness. Are you kidding me?
back suplex กับขอบเวที
Back suplex on the apron. The champ just crashed down on the worst spot possible.
โอ้ย หลังเดี้ยง
The part of the ring where all the steel beams converge.
JBL เหวี่ยง กลับขึ้นไปบนเวทีอีกทีครับ แล้วก็ตาม วิ่งเข้ามาเกี่ยวคอ
Hurricanrana. You've solidified your name as a top athlete when you're able to pull off that move.
อ้าวกลิ้ง หลบอย่างนี้เฮ้ย เดี๋ยว แม่ กำลังจะ suicide dive ไม่ได้ครับ เกี่ยวคอลงมาอีกทีนึง
Down. Oh, very nice.
เอาไม่ยอมนอนซะด้วย JBL จับนี่กระตุกคอครับ
Throat, great move.
กระตุกคอแล้วก็
And no dividends being paid out to JBL there.
ตีลังกา โอ้โห โดนไม่เต็มด้วย หัว
Eddie willing to do whatever it takes for the win.
ฟาดพื้น มากด
The champion into the cover.
เลย ตัวก็ใหญ่ หนักก็หนัก ยังครับได้แค่หนึ่ง
Powering out at one. Still in it.
JBL ยังไม่ยอมนะ
Prying their opponent's arm up.
มากระทืบเท้า ก ระทืบแขนดิกระทืบเท้า
Double stomp right to the arm.
เลยวะ
Going for it all.
ขึ้นเชือกครับ เรียกลุกก่อนเรียกลุก ลุกขึ้นมา
He's reeling, slowly getting up.
ลุกขึ้นมาครับกระโดดเอ้าไม่ถึง
Oh, man, big time.
โอ้โห เอ็ดดี้ก้นกระแทกพื้นเลย
Stop him in their tracks.
แหมกำลังจะเกี่ยวคอหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ถึงครับ ไกลไปนิดหนึ่ง JBL งัดขาเอ็ดดี้เลยเล่นงานเข่าครับ บิดเข่า อ่ะ reverse ได้ถีบคืน ถีบคืนแล้วก็ทิ้งศอก เล่นงานต่อครับมาแขน
Isolating their opponent's arm.
เล่นกับมือเล่นกับแขนนี่แหละ กระทืบครับ
Delivering nasty stomps.
กระทืบแล้วก็สปริง
Was an overdrive there, and the challenger is rocked.
เอา JBL ลุกขึ้นมาก่อนครับวืดเลยแล้วโดน เข่ากระแทกเต็มๆโอ้ย
Uses the edge of the knee. The champ trying to roll with these hits.
ถึงกับคลานเลย
Yeah, JBL just brought the fight to him.
จับครับจับเข่ากระแทก
By the corner. Oh, knees right to the gut.
เข่า
What impact.
โอ้โห โอ้โหต่อเนื่อง 3-4 ทีพี่ มาถีบ
Kick to the stomach puts an end to that.
สกัดไว้ได้ครับ แล้วก็ถีบ เน้นๆฮะ
Kick to the stomach.
กระทืบ เล่นงาน บิดหน้า
Ah, look at this. Just cranking it out.
บิดหน้า JBL นี่ยืดเส้นคอหน่อย
In the head.
กระทืบเอาหลบได้ครับ
He knows
นี่ drop kick เลย อะไรครับพี่ เอาเดี๋ยวเอาต่อยไม่ได้ครับ JBL บล็อกได้
That prevents Eddie's attack.
ลากคอไปไม่ยอมครับ ศอกกระแทก
Denied with an elbow.
ศอกกระแทกมาทรีอมิโก้ จัดการครับยกขึ้น suplex ครั้งที่หนึ่ง
Three Amigos coming from Eddie Guerrero, Vintage Guerrero.
แล้วก็ ครั้งที่สองครับ สามไหมสามไหมสามครับ
Three Amigos from the Team Heat.
เรียบร้อย ต่อครับ ต่อ Frog Splash
That is why you can't leave any weaknesses open.
ขึ้นเชือกกระโดด Frog Splash ครับกดเลย
But champions need to finish the job.
หนึ่ง สอง
Kick out, still
ยังครับ
up. And look at the disbelief on the face of the champion.
JBL ยังทนได้นะ
They both know what's at stake. Neither competitor is going to lose easy here.
มา ขอ ลังกาเอ้าไม่ถึงอีกแล้วครับโอ้โหสองที
What other choice does Eddie have now? A desperate Guerrero is a dangerous man.
วืด เฮ้ย เดี๋ยวกำลังจะแกะนวมนี่อัปคัตก่อน
Team Heat doing some damage. But JBL can't allow this
แกะนวมแกะนวม
He is getting rid of the turnbuckle pad. Don't say that too loud, Saxton.
เอ็ดดี้ต้องตุกติก ครับ
You might get caught.
ไปเวียงเอา ตกเวทีครับกะจะเวียงเข้า turnbuckle ตรงนี้
He's got him in the crosshairs.
กรรมการนับหนึ่งเลยครับ เรียกลุกแล้วก็ขวางลำตัวครับ
That is the attitude of a
เล่น งาน เวียง
abandoned.
กลับขึ้นบนเวที ลุกขึ้น มา
Desperate attempt here to get back on his feet.
เล่นงานต่อครับ springboard เกี่ยวคอนะ
JBL isn't being given any room to recover.
JBL คลานครับคลาน
Eddie just can't be stopped now.
ถึงเวลา โชว์ครับ วิ่งเข้าไปถีบ
Kick. Oh, right in the
นั่งอย่างนี้ เข่าเอ้าไม่ได้ครับโดน JBL สวนกลับ
And he's able to reverse.
แล้วก็จับ sleeper hold เลยเฮ้ย
Cinched in deep.
sleeper hold ครับ
Fading, fading.
ไม่ได้ไม่ยอม
He's hoping
ไม่ยอมฮะ กระตุกครับ
right side of the sleeper.
Jawbreaker เตะเอาจับขาได้เจอเตะสวน
Reversal by JBL.
เฮ้ยโดน sleeper hold อีกรอบนึง
Hold cinched in deep.
อะไรวะเนี่ย แหม อะไรจะติดต่อกันขนาดนี้ กระตุกคออีกรอบครับ
And Latino Heat is really dialed in right now.
ตบครับ ไปเวียง
JBL has to gather the energy.
เข้าเชือก จับ Power Slam ลากคอ JBL ขึ้นมาครับแหมปล้ำตั้งนานเพิ่งได้3ดาวเองพี่เข่ากระแทก
Knee lift. Somebody better check
ยืดนะฮะยืด
Bradshaw struggling to defend himself.
นี่ ชี้ขึ้นไปข้างบนครับ
Guerrero's bouncing the opposition around like a lowrider.
ท่าอะไรของแกวะ นอนครับนอนรอ
Channeling his energy here.
กรรมการไม่ไปใส่นวมเลยเหรอ แหมจะได้ตุกติกได้สมบูรณ์หน่อย
Antagonizing your opponent instead of attacking him.
วิ่งเข้าไปเอาวืดทั้งคู่ครับ วืดทั้งคู่เอาเฮ้ยแม่ จับช้าไปหน่อยครับอ่ะจะศอกกลับ
Counter.
สวนได้ฮะเอาจะ
Showing he's not out of it. Eddie weathered the storm and wants to create a flurry of his own. Using the elbow to escape the attack.
ศอกกระแทกยังได้อยู่ครับ ตบครับ มาเอาจะทรีมิโก้โดน Jawbreaker ครับ
Bite your tongue with that.
reverse ได้เหมือนกันนะ
Talk about evenly matched here. Eddie Guerrero
ตบครับมาแลกกัน
the assault. And they're going shot for shot.
JBL ต่อยเอ็ดดี้ตบ
Neither competitor
ต่อยครับ JBL ติดตันแล้ว ตบครับ
So much pride, so much resiliency.
JBL ตบสวนยังไม่มีใครพลาด
Each exchange just sapping the energy from these two.
ตบคืน เอา JBL วืดแล้ว ครับ
The willpower, the sheer guts of these two.
เราไม่วืด JBL ก็ยังนะฮะ
Who will break first?
เอา เลยไปนิดนึง
The question.
โอ้โหโดนสวนโดนสวนมาเอาจะปิดท่าไม่ทันครับ JBL โอ้โหมันสวนได้ทุกดอกมาเราปิดท่าได้อยู่ดีครับอัปเปอร์คัตเลย
Keeping that no matter what.
จัดการ Frog Splash อีกทีครับ
Look at the high
Frog Splash กดเลย
does it. Now that is why they're the
1 2 เรียบร้อยครับแม่
Believe it. What
JBL นอนง่ายๆเลยครับ
by Eddie Guerrero.
Eddie Guerrero ครับ เป็นฝ่ายป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ คู่หน้าคู่ต่อไปจะเป็นคู่ไหน
For the champ as he retains the title.
ก็อย่าลืมฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
Cemented his title reign.
ับ